อคติที่มันข้องเกี่ยวกับผู้สูงอายุเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องวัยหรือว่าเรื่องอายุเนาะ
ประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่เข้าสู่ภาวะผู้สูงวัยเนี่ยค่อนข้างเร็วตั้งแต่ปี สี่สิบแปด เลย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแบบสมบูรณ์ โครงสร้างประชากรที่เปลี่ยนเป็นสังคมสูงวัยมากขึ้น แล้วก็แรงงานลดลงนะคะ จะทำให้แน่นอนเศรษฐกิจไทยชะลอตัวลงในอนาคตนะคะ
โดยปกติแล้วเนี่ยในสังคมเนี่ยอคติที่ผู้สูงอายุเนี่ยพบเจอเนี่ยไปปรากฏอยู่ในกฎหมายหรือว่าระเบียบบางอย่างค่ะประกาศรับสมัครเนี้ยถ้าอายุหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยก็แทบจะไม่มีที่ไหนเลยที่รับด้วยซ้ำเนาะและแม้กระทั่งในข้อกฎหมายที่เป็นข้าราชการหรือว่าในพนักงานบริษัทเนี้ยมันมีข้อกฎหมายที่บอกไว้ว่าเกษียณเมื่ออายุหกสิบปีถามว่ามันเป็นอคติไหมแต่ว่าอันนี้มันนำไปสู่การปฏิบัติแล้วในเชิงกฎหมายที่บอกว่าคนเราเมื่ออายุเท่านึงเนี่ยไม่ได้ดูที่ความสามารถแล้วแต่เอาเกณฑ์เรื่องอายุว่าเมื่อคุณถูกนิยามว่าเป็นผู้สูงอายุปุ๊บด้วยเกณฑ์อายุเท่านี้ก็เราก็จะเลิกจ้างงานคุณ
ผมชื่อกิตติขจรนะนามสกุลปัญญาดีลกนะครับ ตอนนี้ประกอบอาชีพสุดท้ายเนี่ยคือเป็นตัวแทนประกันชีวิตครับ ตอนนี้หกสิบห้าครับ
จินตนาเจษฎาวรางกูลนะคะ ชื่อเล่นชื่อจิวค่ะ ทำงานอยู่ฝ่ายการเงินค่ะ อายุ หกสิบห้า ปีค่ะ
คนมักจะเผลอที่จะตัดสินคนอื่นไปโดยที่มีข้อมูลยังไม่มากพอ ก็จะมองนะว่าคนนี้เป็นยังไงคนนี้แก่ทำงานไม่ได้ มันจะจะเป็นอย่างนี้กันในสังคมไทย
คำจำกัดความว่าอายุที่ว่าเกษียณ หกสิบ ไม่ใช่ พี่จิวไม่เห็นด้วย อายุ หกสิบ กว่านี่ยังทำอะไรได้เยอะแยะมากมาย จริงๆแล้วการที่เราเป็นคนที่อายุมากนะคะ เราก็จะสามารถใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาน่ะ เอามาทำอะไรได้เยอะแยะ
เวลาเรามีวิธีคิดว่าเรามองว่าไปตัดสินคนด้วยอายุเนี่ยว่าคนที่อายุเยอะมักจะมีข้อจำกัดเช่นเคลื่อนไหวไม่ได้เร็วแล้วคล่องตัวช้าคิดช้าประสิทธิภาพในการทำอะไรบางอย่างลดลงอย่างเงี้ยค่ะมันส่งผลกระทบไปสู่การปฏิบัติเพราะแน่นอนว่าจริงๆเรื่องงานเรื่องการประกอบอาชีพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์ยังคงไว้ซึ่งคุณค่าบางอย่างหรือแม้กระทั่งหลักประกันทางรายได้ในการดูแลตัวเองเนาะในยามที่แบบเราเจ็บป่วยหรือว่าในยามอนาคตเนี่ยค่ะแต่ว่าอันนี้มันดันไปกีดกันคนกลุ่มหนึ่งที่มีอายุมากเนี่ยออกมาจากการเข้าถึงหลักประกันเหล่านั้นเนาะก็เลยคิดว่าอันนี้เป็นผลกระทบโดยตรงนะคะ
เมื่อคนอายุมากขึ้นเนี่ย มันจะคิดถึงความตายมากขึ้น เพราะว่าคนที่เกษียณอายุไม่มีงานทำเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีรายได้จากของเก่าเราก็ไม่สามารถอยู่ได้ถูกไหมฮะ
การที่เราอยู่ในสังคมที่ทำงานนานๆแล้ววันหนึ่งเราถูกตัดหรือว่าถูกลดทอนเนาะอย่างบางคนที่เมื่ออายุเริ่มจะสูงแล้วเกิดจะเป็นผู้สูงอายุแล้วเนี่ยวันใดวันหนึ่งที่เขาถูกปรับหรือว่าสลับบทบาทกลับไปแบบไม่มีอะไรเลยคือมันพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเนาะมันส่งผลกระทบกับสภาพจิตใจเขาเช่นกันเราจะสังเกตว่าตอนนี้มันมีเรื่องปัญหาสุขภาพจิตของผู้สูงอายุค่อนข้างเยอะโรคซึมเศร้าที่รู้สึกว่าไร้คุณค่าหรือว่าไม่รู้ว่า direction ฉันควรจะทำยังไงกับชีวิตอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีประเด็นเรื่องนี้เยอะเพราะฉะนั้นคนใกล้ตัวหรือว่าลูกหลานที่อยู่รอบข้างก็อาจจะต้องเข้าใจประเด็นนี้ด้วยมันอาจจะทำให้เขาดิวกับผู้สูงอายุรอบตัวเนี่ยยากขึ้นนิดหนึ่งเหมือนกันจากเดิมผู้สูงอายุเขาก็มีพื้นที่ของเขาเนี่ยทีเนี้ยพอพื้นที่ตรงนั้นมันไม่มีแล้วอ่ะคนที่เขาแบบใกล้ชิดที่สุดก็คือคนในครอบครัวคือเราจะดูแลเขายังไงเนี่ยก็ก็จะมีประเด็นนี้ด้วยเนาะ
เราอาจจะมองว่า คนแก่วันนี้ เป็นสิ่งที่อยู่ห่างไกล แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาผ่านไปไวมาก อีกไม่กี่วันไม่กี่เดือนเนี่ยอีกไม่กี่ปีเนี่ยคุณก็จะแก่ตามเขา ก็ขอให้ถือว่า คนสูงอายุก็เหมือนคนคนหนึ่ง เหมือนเด็กคนหนึ่งเหมือนคนวัยกลางคนคนหนึ่ง ซึ่งมีความคิดที่แตกต่างกันไป
เห็นว่าควรจะต้องเป็นแบบนี้ อายุห้าสิบหกสิบนี่ยังสามารถทำอะไรได้อีกเยอะ แต่ถ้าเกิดเขาอยากเกษียณอยากจะพักผ่อนจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนที่อายุขนาดนี้แล้วไม่ทำอะไรเลยนี่อยู่บ้านยิ่งแย่ค่ะเพราะฉะนั้นจะบอกเขาว่า อย่าพุ่งหยุดอย่าหยุด ต้องเดินหน้าต่อไปชีวิตต้องเดินหน้าไปจนกว่าจะหมดลมหายใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สูงอายุไม่ได้เป็นภาระกับสังคม
ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วอะ แหล่งรายได้หลักของผู้สูงอายุอะมันไม่ได้มาจากการทำงานไงมันมาจากการเลี้ยงดูหรือว่าการ support จากลูกหลานของเขาคนใกล้ตัวเนาะ แต่ว่าผ่านไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีในช่วงปัจจุบันเนี้ยจะเห็นว่าจริงๆแล้วแหล่งรายได้หลักเนี่ย ที่มาจากลูกหลานเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆลดลงแบบ ลดลงเยอะเลยเนาะ แต่ว่ากลับเป็นที่มันเพิ่มขึ้นมาแบบเรื่อยๆเนี่ยคือแหล่งรายได้จากการที่เขายังคงทำงานอยู่ ซึ่งอันเนี้ยเป็นกำลังจะบอกว่า ด้วยตัวโครงสร้างครอบครัวรูปแบบครอบครัวที่เปลี่ยนไปเนี่ย อาจจะมีมุมหนึ่งที่เขายังคงต้องต้องการหรือว่าจำเป็นต้องทำงานอยู่อันนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากให้สังคมได้เปิดพื้นที่เขาได้เข้ามามีส่วนในการทำงานเพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกันถ้าเขาต้องการเนาะ
ถ้าเขียนจดหมายส่งให้ตัวเองได้เนี่ย ก็อยากจะเขียนจดหมายให้ตัวเองเนี่ยตอนอายุเจ็ดสิบ
พี่จิวก็หกสิบห้าอยากเขียนถึงตอนอายุเก้าสิบ ฉันจะ มีสุขภาพ ที่แข็งแรงในเวลานั้นเพื่อที่จะ ไม่ต้องเป็นภาระกับลูกหลาน
ขอให้มีความสุขกับชีวิต มีร่างกายที่ดีมีจิตใจที่ดีแล้วก็มีความสุขที่จะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้คนอื่นได้ ไม่เป็นภาระคนอื่น มีประโยชน์กับ ตัวเองครอบครัวและสังคมประเทศชาติ